อันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงไทยร่วงลงมาอันดับ สิบเจ็ด หลังวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเช็กทะลุเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายชิงแชมป์ยุโรป สองพันยี่สิบสาม วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายงานความเคลื่อนไหว สอง ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ระดับทวีป วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์ยุโรป สองพันยี่สิบสาม ที่เดินทางมาถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายซึ่งกว่าจะได้มาก็ตบกันเลือดสาด และวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่จะเริ่มแข่งขันในวันพรุ่งนี้ที่ชาติชายฮอลล์ประเทศไทย นับเป็นรายการแรกที่ทัพนักตบลูกยางทีมชาติไทยจะได้ทำผลงานเพื่อสะสมคะแนนอันดับโลกอีกครั้ง เนื่องจากตอนนี้อันดับโลกของทีมชาติไทยตกไปอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของโลก มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดเก้าเจ็ด คะแนน จากก่อนหน้านี้อยู่ที่ สิบหก ผลจากการร่วงลงสืบเนื่องมาจากการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ยุโรป ทีมที่ชนะก็ได้คะแนนสะสมบวกเพิ่ม อย่างล่าสุดทีมชาติสาธารณรัฐเช็กเพิ่งชนะยูเครนไป สามถึงสอง เซตแบบพลิกนรกในรอบ สิบหก ทีม แซงเข้าไปแข่งรอบ แปด ทีมแบบสุดระทึก นอกจากนั้นยังได้คะแนนบวกเพิ่มมาอีก สี่จุดห้าสาม คะแนนมีผลรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า คะแนนกระโดดจากอันดับ สิบแปด ของโลก มาเป็นอันดับ สิบหก ของโลก เหนือทีมชาติไทยได้เป็นครั้งแรก ดังนั้นทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียจึงสำคัญมากที่ทีมชาติไทยจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุด นอกจากเป้าหมายการเป็นแชมป์ในรอบ สิบ ปีแล้ว ยังหมายถึงประตูโอกาสสู่การไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ด้วย